7 อาหารบำรุงผิวชะลอวัย สาวๆ รู้ไหมคะว่าการรับประทานอาหารบำรุงผิวนั้นสามารถช่วยชะลอวัยได้ เพราะว่าในอาหารบางอย่างมีสารต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายด้วยค่ะ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงอยากแนะนำอาหารบำรุงผิวชะลอวัยที่สาวๆ ไม่ควรพลาด ตามมาฟังกันเลยค่ะ 1. อะโวคาโด superfood สุดป๊อปอย่างอะโวคาโดนี่ถือว่าเป็นอาหารที่เต็มไปด้วยกรดไขมันชนิดดี วิตามินซี และก็วิตามินอ e นะคะ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้เป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของอนุมูลอิสระ บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง บรรเทาอาการผิวแห้งกร้าน และจากการศึกษาพบว่าผู้หญิงจำนวน 700 คนบริโภคอะโวคาโดเป็นประจำ จะส่งผลทำให้ผิวอ่อนนุ่ม และยืดหยุ่นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 2. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่ต่างๆ อย่างเช่นบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ นอกจากจะขึ้นชื่อว่ามีวิตามินซีสูง และก็ไฟเบอร์ที่ช่วยในการขับถ่ายดีแล้ว ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารแอนโทไซยานิน และฟีนอลนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยชะลอความแก่ชรา ป้องกันการเกิดริ้วรอยค่ะ 3. ทับทิม ผลไม้สีสวยนี้ขึ้นชื่อว่ามีวิตามินซี แล้วก็มีแร่ธาตุมากมายที่จำเป็นต่อร่างกาย อีกทั้งยังมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก ซึ่งช่วยรักษาคอลลาเจนบนผิวเอาไว้ จึงสามารถปกป้องริ้วรอย และรอยตีนกาต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยค่ะ 4. แอปเปิล เปลือกแอปเปิลเนี่ยอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งผิวหนัง โดยเฉพาะในแอปเปิลสีแดง จะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด จึงช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย และลดรอยตีนกาได้ด้วยค่ะ 5. มะเขือเทศ เคยได้ยินว่ากินมะเขือเทศแล้วผิวสวย ขอบอกว่าไม่ได้เกินความจริงเลยนะคะเพราะว่าในมะเขือเทศนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นแหล่งของเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินอ e, และช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส มีสุขภาพดี ที่สำคัญยังมีสารไลโคปีนสูงด้วย ซึ่งมีฤทธิ์ยืนหนึ่งในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่ะ 6. แตงกวา แตงกวาเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีปริมาณน้ำสูงมากนะคะ มีสรรพคุณช่วยแก้การกระหาย เพิ่มความสดชื่นอีกทั้งยังเป็นผักดีท็อกชั้นดี ช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย นอกจากนั้นในแตงกวายังมีวิตามินเค ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอความชราของผิวพรรณและลบเลือนรอยเหี่ยวย่นด้วยค่ะ 7. ปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ปลาที่มีไขมันสูงอย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน ปลาทูน่า เป็นอาหารผิวที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ เนื่องจากอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ช่วยลดการอักเสบ ทำให้รอยแดงที่เกิดจากสิวจางลงอย่างรวดเร็ว และช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วยค่ะ สาวๆ คะผิวจะสวยสุขภาพดีได้นั้นต้องดูแลให้ครบถ้วนนะคะ ตั้งแต่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก็ควรทำควบคู่ไปพร้อมๆกัน รับรองว่าผิวพรรณที่อ่อนเยาว์จะอยู่กับคุณไปนานๆแน่นอนค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ